สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ ทักทายเพื่อนๆไปยังทั่วโลกเลยนะคะ ทักทายวันอาทิตย์นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนคงสบายดีเนาะสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ วันพักผ่อนของใครหลายๆคนเนาะ สาวมุกดาหารมาทักทายเพื่อนๆเอาบรรยากาศ รีสอร์ทนะคะ คิดถึงการท่องเที่ยวแล้วทุกคน บรรยากาศนะคะทุกคนนะคะ ทุกคนบรรยากาศของรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทที่นี่เนาะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเมืองชายทะเลนะคะเพื่อนๆ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวรีสอร์ทค่ะ เมืองชายทะเล นี่นะคะ บรรยากาศก็แบบนี้นะคะ แต่ยังโชคดีว่าที่นี่คือสามารถออกจากบ้านได้แล้วก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ ดอกไม้สวยๆ บรรยากาศรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทเมืองชายทะเลก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีต้นอันนี้เยอะมากเลย มันเหมือนแบบเราอยู่ที่ชายหาดเลย เพราะว่าถัดไปจากนู้นก็จะเป็นชายหาดนะคะ ทุกคน ลมแรงมากๆเลย นี่นะคะ ก็จะแบบลมแรงนิดนึงเนาะ จะมีสระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำ แต่ช่วงนี้ก็หน้าหน้าหนาวเนาะ เราก็ไม่ค่อยได้แบบว่ายน้ำสักเท่าไหร่นะคะ นี่ว่าจะมาลงอ่างตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นสปานะคะ น้ำอุ่น น้ำอุ่น สปาน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวจะมาลงในสักวันอยู่ค่ะทุกคน นี่เนาะบรรยากาศค่ะ พามาเที่ยวรีสอร์ทนะคะ วันนี้ แต่ไม่ได้พาลงว่ายน้ำนะคะ มีต้นอันนี้ด้วยอ่ะทุกคน สวยไหม เหมือนอยู่ในป่าเลยค่ะ บรรยากาศแบบเขาทำแบบเหมือนป่าป่าอืมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูสวนน้ำนะคะ มันจะเหมือนที่เมืองไทยไหมก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ ก็มีแบบนี้ค่ะ เหมือนนกสระบัว บรรยากาศเหมือน เหมือนอยู่แบบชายหาดนะคะ แต่ถัดไปก็เป็นชายหาดอยู่ดี โอ้ นั่นเป็นต้นส้ม เราน่าจะไปดูต้นส้มนะทุกคน เยอะเลย แต่ไม่ได้เดินออกไปนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีสวนน้ำ สวนสนุกนะคะ สวนสนุกเนาะ เรียกว่าสวนสนุกหรือสวนน้ำก็ได้ แป๊บนึง บรรยากาศแบบนี้นะทุกคน ต้นไม้จะเยอะมากนะคะที่นี่ นกกับต้นไม้ กับเป็ด จะเยอะมากๆเลยนะคะ เหมือนอยู่แบบกลางธรรมชาติเลย เหมือนเราอยู่ในป่าค่ะ แต่มันอยู่ในกลางเมืองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ เดินไปกับอากาศสดชื่นสดชื่นนะคะ